ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะฮะ คลิปนี้นะครับผมนะครับก็จะมาเปลี่ยนฟันนะครับของปัตตาเลี่ยนนะครับยี่ห้อ Shunmei แล้วก็ของ xilda katana นะครับก็ผมจะเปลี่ยนฟันของคาตานะเนี่ยนะครับไปใส่ Shunmei นะครับเพราะอะไรนะครับก็คือตัวคาตานะเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ และอีกอย่างนะครับก็คือเวลาผมยกอย่างเงี้ยคือปกตินะผมจะตัดพวก ไร้สายนะครับมันจะน้ำหนักมันจะค่อนข้างที่จะเบานะครับ แล้วทีนี้นะครับเราไปตัดตัวที่มีสายนะครับเสียบสายแล้วทีนี้มัน มันยกยากนะครับแล้วก็เวลาเรา อะไรเนี่ยมันจะ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแล้วน้ำหนักมันเนี่ย นะฮะก็ถือว่า ก็ถือว่าหนักระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้หนักมากนะครับแต่มันจะมีปัญหาเวลาเรายกนะครับเรายกตัดนะครับ ยกตัดนะครับแล้วทีนี้มันจะเป็นมีสายอย่างนี้นะครับคือผมเนี่ย ไม่ค่อยที่จะได้ใช้ตัวมีสายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมเสียดายฟันนะครับตัวนี้มันก็คมนะครับฟันคมมากนะครับฟันคมอยู่แล้ว นะครับแต่นะครับ ก็แบรนด์ของจีนนะครับมันจะมีเสียงค่อนข้างที่จะ มันมีเสียงคล้ายๆว่า เป็นฟันปัตตาเลี่ยนนะครับชนกันคล้ายๆมัน มันเป็นเสียงอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนเศษผมนะครับเข้าไป มันจะดังกิ๊ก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  นะฮะซึ่งผมเนี่ยอยากจะใช้ฟันของตัว xilda นะครับมาใส่ตัวนี้แทนนะครับแล้วนะครับก็ผมใช้ฟันรองของอ่าวอล วอนนะครับเมจิกนะครับคลิปที่ผมซื้อมานะครับก็คือมันใส่ตัวนี้แล้วมันหลวม นะครับมันใส่ฟันของ Shunmei แล้วมันหลวมนะครับแต่เอามาใส่ของคาตานะเนี่ยพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะผมก็เลยมีไอเดียก็คือจะเอาฟันของคาตานะนะครับมาใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับในการ ขึ้นทรงแทนนะครับส่วน Magic Clip นะครับผมก็จะเก็บรายละเอียดโอเคก็คือผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับก็เอามาใส่ตัวนี้เลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขั้นแรกนะครับผมก็จะถอด ฟันของตัว Shunmei ออกนะครับ ปรับไปเป็นเบอร์ศูนย์ก่อน นะครับจากนั้นก็ถอด ถอดก็ไม่ได้ยากนะครับแค่ตัวนี้เฉยๆนะฮะ ถอดออกมานะครับตัวนี้จะเป็นฟัน standard นะครับเป็นฟัน standard นะผมจะใส่ฟัน fade นะครับแทน โอเค เดี๋ยว ถอดของเจ้าตัวคาตานะ นะครับ ถอดของคาตานะออกมา ปึ๊บ ปึ๊บโอเคคาตานะมาแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าจะประมาณนี้ นะครับ โอเคเจ้าตัวคาตานะนะครับเป็นฟันเฟสสองชั้นนะครับ ส่วนซิล ของ Shunmei ตัวนี้นะครับเป็นฟัน standard นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนใส่นะครับก็คือจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดอันนี้ออกนะครับเห็นไหม ปึ๊บอ่าถอดออกนะครับดันออกอย่างนี้เลยนะครับ ดันออกนะครับแล้วก็ เอามาใส่ เจ้าตัวคาตานะนะครับตัวนี้นะครับใส่แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บโอเคก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคจากนั้นนะฮะก็ทำการใส่นะครับใส่มันก็จะมีร่องของมันอยู่ นะครับเห็นไหม จะเป็นร่องนี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามใส่เลยแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กดกดตรงนี้อย่าเพิ่งอันนั้นนะครับก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็กดลงไปนะครับอันนี้ผมไม่ไม่คิดจะทำความสะอาดเลยนะครับ <laughs> เพราะใส่ใส่ใส่ไปอย่างเดียว นะครับจากนั้นนะฮะก็กด อาอาจจะใส่ยากนิดนึง นะครับ ผมผมเครื่องเครื่องกล้อง โทรศัพท์นะครับ ตก โอเค ปึ๊บ โอเค โอ้ โอเค ผมเครื่องเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไกลๆหน่อยนะครับโอ้หงุดหงิดเลย นะครับมาเริ่มกันใหม่ ประมาณนี้นะครับวางเข้าไปแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องกดให้มันอะไร มากมายแบบที่ผมทำนะครับ ก็ผมจะลองดูนะครับมันจะตรงล็อกไหมเออโอเคก็ประมาณนี้นะครับเข้าล็อกอยู่นะ นะครับจากนั้นนะฮะก็เอาฟัน นะครับตัวนี้นะครับมากดประกบใส่ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับจากนั้นก็มาเช็คดูครับเราประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้คืนนะครับ โอเค คลิปคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมไม่ได้แบบทำอะไรมากมายนะครับ ปึ๊บ ส่วนฟันตัวนี้นะครับ ก็มาใส่ ตัวนี้ คือ xilda เนี่ยเขาทำออกมาดีมากนะครับ ทำดีมากๆนะครับ ของ xilda นะครับ มันลื่นเว้ย โอ้ ปวดหลัง โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดู